สมุนไพรตัวที่แปดครับอัตลักษณ์ของเขาดูง่ายมากทุกคนสังเกตดูด้านในเขามีเป็นเหมือนก้อนเมฆนะฮะอยู่ด้านในนะครับเป็นรอยของก้อนเมฆอยู่ด้านในว่านมหาเมฆนั่นเองทุกคนว่านมหาเมฆเนี่ยรสของเขาจะฝาดเฟื่อนนะฝาดเฟื่อนไอเมฆมันฝาดเฟื่อนเนาะนะครับสรรพคุณแก้ปวดมดลูกนะครับอ่าว่านมหาเมฆรสฝาดเฟื่อนแก้ปวดมดลูกครับ สมุนไพรตัวที่เก้าครับทุกคนตัวนี้แอบดูยากนะครับทุกคนสังเกตอะไรไหมเอ่อ ขอบเขาจะ ขึ้นสูงนะครับแต่เนื้อเนี่ยมันจะยุบลงไปแบบนี้นะอาจจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคนสังเกตเห็นไหมนี่นี่นี่เนื้อยุบ เนื้อยุบมีขอบแบบนี้เขาคือกระชายครับทุกคนกระชายนะครับรสของเขาเนี่ยเผ็ดร้อนขมหอมเผ็ดร้อนขมหอมนะครับ ผู้ชายเนี่ยปากไม่ดีพวกผู้ชายเนี่ยปากมันจะไม่ดีใช่ไหมดังนั้นปากมันจะเปื่อยเออบางทีพวกผู้ชายในปากไม่ค่อยดีโดนต่อยปากจนปากเปื่อยอะไรเงี้ยนะฮะชอบไปวิดวิววิดวิวหรือแบบว่าเออชอบหาเรื่องไงผู้ชายเนี่ยปากไม่ค่อยดีนะพวกผู้ชายเนี่ยปากมันเลยเปื่อยครับสรรพคุณของเขาคือแก้ปากเปื่อยครับกระชายผู้ชายปากไม่ดีแก้ปากเปื่อยนะครับหรือว่าแง่งใหญ่อะหัวใหญ่ๆมันอะเง่าใหญ่ๆนะครับรากใหญ่เนี่ย เขาแก้การตายด้านด้วยนะทุกคนนะครับเออรากใหญ่หรือแง่งใหญ่ๆของเขาเนี่ยแก้การตายด้านนะครับแล้วก็อยู่ในสสมนะครับแก้การท้องอืด ท้องเฟ้อแน่นจุกเสียด กระชายเนี่ยอยู่ในสสมนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดแล้วก็อยู่ในยาประสาทการภูด้วยสี่ส่วนนะครับแต่อันเนี้ยทุกคนจำให้แม่นเลย ชอบมี ออกข้อสอบบ่อยมาก อันนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะชอบมีออกข้อสอบบ่อยมากใบของกระชายเนี่ย รสเค็มนะทุกคน ใบของกระชายรสเค็มนะครับแล้วก็กระชายเนี่ยยังอยู่ในพิกัดตรีการพิษด้วยจำก่อนได้ไหมจ๊ะ ตรีการพิษเพลาชายข่าอ่าตรีการพิษเพลาชายข่า ตูมยอลาผลสมุฏฐานอ่ามันต้องของจองกัน และตัวที่สิบนะครับหน้าตาแอบคล้ายเมื่อกี้เลยเนาะหน้าตาเหมือนกระชายมากแต่ทุกคนสังเกตดูดีๆกระชายเนี่ย เนื้อจะยุบและจะมีขอบใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเนื้อจะฟู ขอบจะยุบนะครับเออขอบไม่ค่อยมีแต่เนื้อจะฟูขึ้นมานะครับแล้วถ้าหักดมเนี่ยนะครับถ้าหักดมดูเนี่ยเขาจะหอมมากตัวนี้หอมมากเลยสมชื่อเขาเลยครับเปราะหอมเออหักง่ายไงมันเลยเปราะนะครับแล้วก็หอมด้วยเปราะหอมนะครับรส ร้อนหอม เปราะหอมรสร้อนหอม สรรพคุณคือขับลมในลำไส้ให้ผายเลอนะครับ หรือว่า จริงๆจะตอบแก้หวัดก็สั้นๆง่ายๆก็ได้นะครับ สรรพคุณขับลมในลำไส้ให้ผายเลอ แต่จริงๆแล้วเปราะหอมนะครับ หอมแก้หวัด อันนี้ง่ายกว่านะครับ สรรพคุณแก้หวัดนะครับ อยู่ในพิกัดเบญจผลธาตุนะครับ เต่ากกหมูชันเปราะ เบญจผลธาตุก็เบญก็สี่เนาะ ผลธาตุก็พวกหัวที่อยู่ใต้ดินสี่ชนิดนะครับ ก็มีเต่ากกหมูชันเปราะ เปราะก็คือเปราะหอมนั่นเองนะครับ อยู่ในยาประสะเปราะใหญ่ ยี่สิบ ส่วน ทุกคนจำง่ายๆเลย เปราะหอม อยู่ในยาประสะเปราะใหญ่นะครับ ยี่สิบ ส่วนนะครับ อ่ะอันนี้เทียบไปดูถึงความแตกต่างระหว่างกระชายกับเปราะหอมนะครับ ยกกระชายขึ้นมาดูนิดนึงกระชายเนี่ยเห็นไหมเนื้อจะยุบนะครับ เปลือกจะ สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็จริงๆกระชายเขาก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าหากดมดูก็จะได้กลิ่นเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากระชายเนี่ยเนื้อเขาจะแน่นกว่า ส่วนเปราะหอมเนี่ยเนื้อเขาจะฟูๆเป็นแป้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็เนื้อจะค่อนข้างเปราะนะครับอ่าถ้าได้ดมดูเนี่ยจะรู้เลยว่ากลิ่นมันจะหอมมากแล้วเนื้อมันจะฟูๆนะครับ หักดูก็จะดังเปาะนะครับ เปาะหอม เปาะหอมนะฮะ หักเปาะกลิ่นหอมลอยออกมาเลย เอ๊ะเห็นไหมเปาะหอมนะฮะ มันหักง่ายเปาะๆแบบนี้เลยนะครับ กลิ่นจะหอมๆนะครับ อ่ะ กระชายกับเปาะหอมนะครับ อันนี้เทียบให้ดู และสมุนไพรตัวสุดท้ายนะครับ ในตระกูลหัวเง่าของเรานะครับ ทุกคนมาเป็นเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับ หลายคนตอบได้เลยนะ อันนี้คือแค่เห็นแบบนี้ก็ก็รู้แล้ว คือเขาจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเป็นเหมือนขนอะไรแบบนี้นะครับ เออเขาคือหัวเต่าเกียรตินะครับ หัวเต่าเกียรตินะครับ เต่าก็ยังไงเต่าตับสรรพคุณแก้ตับปอดพิการนะครับ เต่าตับแก้ตับปอดพิการ อันนี้ต้องตับตอบว่าตับปอดพิการด้วยนะ หัวเต่าเกียรติแก้ตับปอดพิการนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในพิกัดเบญจผลธาตุด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้เลย เต่ากกหมูชันเปราะนะครับ เต่ากกหมูชันเปราะเบญจผลธาตุ และนี่คือสมุนไพรตัวสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ